สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับโจทย์การคำนวณสารละลายบัฟเฟอร์นะครับ ซึ่งโจทย์ในวันนี้นะครับก็จะเป็นโจทย์ที่ ครอบคลุมนะครับ เรื่องของการหา pH ของสารละลายบัฟเฟอร์ เมื่อมีการรบกวนนะครับด้วยการเติมกรดเติมเบสหรือว่าเติมน้ำลงไปนะครับ แต่ว่าโจทย์ในวันนี้นะครับเราจะโฟกัสไปที่ข้ององูนะครับ ไปดูโจทย์กันนะครับ สารละลาย acetic acid นะครับที่ผสมกับโซเดียมอะซิเตตโดยมี acetic acid ศูนย์จุดสี่ โมล และโซเดียมอะซิเตต ศูนย์จุดแปด โมล ในสารละลาย หนึ่ง ลิตร โดยโจทย์นะครับกำหนดให้ค่า เค เอ ของ acetic acid เท่ากับ หนึ่งจุดแปด คูณ สิบ ยกกำลังลบห้าครับ ซึ่งในวันนี้นะครับเราจะทำโจทย์ข้ององูนะครับ ถ้าเติมโซเดียมไฮดรอกไซด์ลงไป หนึ่ง โมลาร์ปริมาตร หนึ่ง มิลลิลิตร จะมีค่า pH เท่ากับเท่าไหร่ครับ ถ้าเจอโจทย์ลักษณะนี้นะครับ เราก็ควรที่จะทำความเข้าใจเกี่ยวกับโจทย์ก่อนเลยนะครับว่าโจทย์ในข้อนี้เป็นโจทย์ที่ มีบัฟเฟอร์นะครับ เป็นบัฟเฟอร์กรดนะครับ บัฟเฟอร์กรดนี้นะครับ เป็นบัฟเฟอร์ที่เกิดขึ้นจาก acetic acid นะครับ ที่ผสมอยู่กับโซเดียมอะซิเตต ตัวนี้จะถือว่าเป็น acid buffer solution นะครับ คือเป็นสารละลายบัฟเฟอร์ กรดนั่นเองนะครับ ซึ่งพอเรารู้แล้วนะครับว่านี่เป็นสารละลายบัฟเฟอร์กรดนะครับ เราก็จะไปพิจารณาว่าสูตรที่ใช้ในการหาความเข้มข้นของ H บวกเท่ากับสูตรไหนนะครับ นอกจากนี้นะครับเรายังต้องทำความเข้าใจอีกว่า สารนะครับที่นำมาผสมกันจนกลายเป็นสารละลายบัฟเฟอร์กรดนี้นะครับเกิดจากกรด ที่มี จำนวนโมลเท่าไรในสารละลาย แล้วก็มี เกลือนะครับที่ผสมกันเนาะเป็นเกลือของกรดนี้นะครับ ซึ่งก็ทำหน้าที่เป็นคู่กรดคู่เบสซึ่งกันและกันนะครับ โดยในที่นี้นะครับสารที่ทำหน้าที่เป็นคู่กรดก็คือตัว acetic acid นะครับแล้วก็ที่ทำหน้าที่เป็นคู่เบสก็คือโซเดียมอะซิเตตนั่นเองครับผสมกันอยู่กลายเป็นสารละลายบัฟเฟอร์ นะครับ ทีนี้เมื่อเราไปดูโจทย์นะครับ โจทย์บอกว่าเติมโซเดียมไฮดรอกไซด์ซึ่งเป็นเบสลงไปนะครับ เราก็ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าเบสที่เติมลงไปนี้นะครับ มีจำนวนโมลเท่าไหร่ เติมลงไปนะครับจำนวนเท่าไหร่นะครับ เพื่อจะไปคิดค่า pH ได้นะครับ เพราะว่า โซเดียมไฮดรอกไซด์ที่เติมลงไปนะครับ ก็จะไปมีผลต่อ ปริมาณ OH ลบในสารละลายบัฟเฟอร์ ซึ่งตัวนี้แหละเป็นตัวที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง pH นะครับ แต่ในสารละลายนี้มีการเติมบัฟเฟอร์ลงไป เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีการควบคุม pH ที่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งเราก็ต้องมาหาคำตอบนะครับว่าการควบคุม pH ของสารละลายบัฟเฟอร์นี้นะครับเป็นไปได้ หรือไม่นะครับควบคุมสถานการณ์ pH ได้หรือเปล่า นะครับโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่เติมลงไปนะครับเราก็ต้องมีการหาเนาะจำนวนโมลนะครับของโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่เติมลงไปนะครับซึ่งโจทย์ที่บอกมาแล้วนะครับว่าความเข้มข้นนะครับความเข้มข้นของโซเดียมไฮดรอกไซด์เนี่ยนะครับมีค่าเท่ากับ หนึ่ง โมลาร์นะครับแล้วก็บอกมานะครับว่าปริมาตรเนี่ยเท่ากับหนึ่งมิลลิลิตรนะครับหรือว่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ลิตรนั่นเองครับ ที่ต้องการจะทราบจำนวนโมลเนาะต้องการจะทราบจำนวนโมลนะครับก็เท่ากับความเข้มข้นของโซเดียมไฮดรอกไซด์คูณกับ V นะครับซึ่งความเข้มข้นของโซเดียมไฮดรอกไซด์ก็คือ หนึ่ง โมลต่อลิตรนะครับอขออนุญาตเปลี่ยนจาก โมลาร์นะครับเป็นโมลต่อลิตรเพื่อจะได้เห็นภาพนะครับว่าคูณกับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ลิตรนะครับแล้วก็สามารถที่จะตัดลิตรได้ นะครับเพราะฉะนั้นจำนวนโมลเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง โมล นะครับนี่คือจำนวนโมลของ โซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จำนวนโมลของโซเดียมไฮดรอกไซด์ ที่เติมลงไป นะครับที่เติมลงไป ในบัฟเฟอร์เนาะ ใน buffer solution นะครับ มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง โมล ดังนั้นนะครับดังนั้นเนาะ ดังนั้นแล้วนะครับ โซเดียมไอออนที่เกิดขึ้นก็ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับไฮดรอกไซด์ไอออนก็ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ครับ นี่คือจำนวนโมล นะครับของสารเนาะ นะครับโอเคทีนี้เราทราบแล้วนะครับว่า เอ่อเมื่อเติมโซเดียมไฮดรอกไซด์เข้ามาในปริมาณเท่านี้ความเข้มข้นเท่านี้นะครับจะไป ทำให้มี โอ เอช ลบนะครับเพิ่มเข้ามาในสารละลายบัฟเฟอร์เนี่ย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง โมล นะครับทีนี้เราทราบเรียบร้อยแล้วนะครับว่าจำนวนโมลที่เติมลงมาเท่าไหร่ทีนี้เราไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับกลไกกันสักเล็กน้อยนะครับว่า พอเราเติมนะครับเราเติมตัว โอ เอช ลงไปเนาะนะครับเติม โซเดียมไฮดรอกไซด์ลงไปนะครับก็จะมีการแตกตัวให้ Na บวกแล้วก็ โอ เอช ลบนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร เมื่อเติม โอ เอช ลบลงไปนะครับก็จะไปทำปฏิกิริยากันกับกรดนะกรดก็จะมารับนะครับซึ่งสารที่ทำหน้าที่เป็นกรดในบัฟเฟอร์นี้ก็คือ acetic acid นั่นเองครับ acetic acid ตัวนี้นะครับก็จะมาจับกันนะครับกับ ไฮดรอกไซด์ไอออนนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือตัวนี้เขาทำหน้าที่เป็นกรดนะครับหน้าที่เป็นกรดของเขาก็คือการให้โปรตอนไปกับ โอ เอช ลบ นะครับสิ่งที่ได้ก็คือจะได้น้ำ นะครับจะได้น้ำแล้วก็ได้ ซี เอช สาม ซี โอ โอ ลบนะครับ ซี เอช สาม ซี โอ โอ ลบก็คือตัว โซเดียมเอ่อตัวอะซิเตตนะครับอะซิเตตไอออนนะครับอะซิเตตไอออนนี้นะครับก็จะไปทำปฏิกิริยากันกับโซเดียมนะครับจะไปทำปฏิกิริยากันกับโซเดียมเนาะโซเดียมตัวนี้นะครับก็จะไปจับกันนะครับกับโซกับอะซิเตตนะครับแล้วก็ได้ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ก็คือ ซี เอช สาม ซี โอ โอ เอ็น เอ ครับ ดังนั้นนะครับเราจึงจะสรุปได้ว่าเบสที่เติมลงไปนะครับทำปฏิกิริยากันกับกรดตัวนี้นะครับเบสที่เติมลงไปทำปฏิกิริยากับกรด จะไปลดปริมาณของกรดลงเนาะเพราะว่ากรดตัวนี้ก็จะต้องไปทำปฏิกิริยากันกับ OH ลบนะครับเช่นเดียวกัน OH ลบตัวนี้ที่เติมลงมานะครับก็จะไปทำปฏิกิริยากันกับ acid ตัวนี้นะครับแล้วก็เกิดกลายเป็นน้ำแล้วก็อะซิติกนะครับเอยอะซิเตตไอออนนะครับซึ่งสุดท้ายแล้วก็จะเปลี่ยนกลายมาเป็นโซเดียมอะซิเตตตรงนี้ก็คือทำหน้าที่เป็นเกลือนั่นเองนะครับแสดงว่าถ้าเกิดว่ากรดกับเบสมาทำปฏิกิริยากัน หมายความว่าเราเติมเบสลงไปในบัฟเฟอร์กรดนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเกลือจะเพิ่มขึ้นครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเกลือจะเพิ่มขึ้นนะครับอ่ะทีนี้เรารู้แล้วว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรนะครับ ก็จะต้องไปทำความเข้าใจกับการทำโจทย์คำนวณต่อไปนะครับ ที่เราจะต้องไปคำนวณนะครับหาความเข้มข้นของ H บวกนะครับ ซึ่งเนื่องจากว่าสารละลายบัฟเฟอร์ที่นี้นะครับเป็นบัฟเฟอร์กรดนะครับ สูตรที่ใช้ก็คือ Ka คูณความเข้มข้นของกรด หารความเข้มข้นของเกลือนะครับ ประเด็นคือเราก็ต้องไปหาความเข้มข้นของกรดและเกลือนั้นเนี่ยมานะครับ เราต้องไปหาความเข้มข้นของกรดและเกลือเนี้ยมานะครับนะ เราก็จะไปหาความเข้มข้นของกรดก่อนเลยนะครับครูจะทำใส่ไว้ในกระดาษโพสต์อิทอันนี้นะครับ เราไปหาความเข้มข้นของกรดก่อนเลยครับ กรดในที่นี้ก็คือ ซี เอช สาม ซี โอ โอ เอช นะครับ ความเข้มข้นก็จะเท่ากับจำนวนโมลหารด้วยปริมาตรของสารละลายครับ ทีนี้ปริมาตรของสารละลายต้องไปดูกันนิดนึงนะครับว่า เมื่อเรามีปริมาตรเดิมนะครับ ปริมาตรของ solution เนาะ ปริมาตรเดิมเนี่ยก็คือ หนึ่ง ลิตรครับ เราเติมเบสลงไปอีก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ลิตรนะครับ เพราะฉะนั้นปริมาตรของสารละลายตอนนี้ก็คือ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ลิตร เรียบร้อยนะครับ ได้ปริมาตรของสารละลายเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ไปดูกันทีละตัวนะครับว่ากรดตัวนี้นะครับ กรดอะซิติกเนี่ยจากโจทย์เนี่ยเขาบอกไว้ว่ามีจำนวนโมลเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ นะครับจำนวนโมลก็คือ ศูนย์จุดสี่ โมลครับ ทีนี้กรดตัวนี้ต้องไปทำปฏิกิริยากันกับเบสที่เข้ามานะครับ กรดตัวนี้ต้องไปทำปฏิกิริยากับเบสที่เข้ามาครับ เพราะฉะนั้นเขาเองต้องสูญเสียออกไปเท่ากับจำนวนโมลที่ไปทำปฏิกิริยาพอดีกันกับเบสครับ ก็คือต้องลบออกไป ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ซึ่งนี่คือส่วนที่ไปทำปฏิกิริยากันกับเบส หารกับปริมาตรของสารละลายก็คือ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ อ่ะ ทีนี้ก็จะได้เป็น ศู จุดสี่ศูนย์หนึ่ง หารด้วย หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ข้างบนหน่วยเป็นโมล ข้างล่างหน่วยเป็นลิตรนะครับ นะครับ อ่ะ เราก็จับนะครับ ศูนย์จุดสี่ศูนย์หนึ่ง หารด้วย หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ คำตอบที่ได้ก็คือ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ เราเอาทศนิยมเท่านี้เนาะนะครับ หน่วยเป็นโมล per ลิตรนะครับ นี่คือความเข้มข้นของ acetic acid ครับ ต่อไปเราจะไปหาความเข้มข้นของเกลือต่อเลยนะครับ เราจะไปหาความเข้มข้นของเกลือต่อเนาะ ความเข้มข้นของเกลือนะครับ เราก็คิดแบบนี้นะ หาความเข้มข้นนะครับ เกลือในที่นี้ก็คือ ซี เอช สาม ซี โอ โอ เอ็น เอ นะครับ โซเดียมอะซิเตตนะครับ ก็เท่ากับจำนวนโมลหารด้วยปริมาตรของสารละลายเหมือนกันนะครับ จำนวนโมลในที่นี้ก็คือ ศูนย์จุดแปด โมลนะครับ แต่จะสังเกตว่าในปฏิกิริยาเคมีนะครับ เมื่อตัว acetic acid ตัวนี้ไปทำปฏิกิริยากันกับไฮดรอกไซด์ไอออน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะเกิดเกลือเพิ่มขึ้นครับ เกลือเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ เพิ่มขึ้นเท่ากับจำนวนที่เขาทำปฏิกิริยากันมานะครับ เพราะว่าโซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง โมลเนาะ ก็แตกตัวให้ โอ เอช ลบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง โมล ที่จะมาทำปฏิกิริยากันกับกรดตัวนี้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง โมล เช่นเดียวกัน ก็จะได้ตัวโซเดียมอะซิเตตตัวนี้นะครับ เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง โมล เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับจำนวนโมลของโซเดียมอะซิเตตก็จะเพิ่มขึ้นจากเดิมนะครับ หารด้วยปริมาตรก็คือ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นจะได้เป็น ศูนย์จุดแปดศูนย์หนึ่ง หารด้วย หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ไปคิดคำนวณมานะครับ หารด้วย ศูนย์ หารด้วย หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ คำตอบก็จะเป็น ศูนย์จุดแปดศูนย์ศูนย์ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหน่วยโมล per ลิตร นี่คือความเข้มข้นของโซเดียมอะซิเตตครับ เรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้เราก็จะไปแทนค่าในสูตรนี้เลยนะครับ สูตรในการหาความเข้มข้นของ H บวกนะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปหา pH เนาะ ซึ่ง pH จะมีค่าเท่ากับลบล็อกความเข้มข้นของ H บวก เราก็เลยต้องไปหาความเข้มข้นของ H บวกมานะครับ เพราะฉะนั้นเราแทนค่าลงไปเลยนะครับ หนึ่งจุดแปด คูณ สิบ ยกกำลังลบห้า คูณกับความเข้มข้นของกรดก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปด ครับคำตอบที่ได้ก็คือ หนึ่งจุดแปด คูณ สิบ ยกกำลังลบ ห้า คูณ ศูนย์จุดห้า ครับ หนึ่งจุดแปด คูณ ศูนย์จุดห้า คำตอบก็คือได้ ศูนย์จุดเก้า คูณ สิบ ยกกำลังลบ ห้า ปรับรูปนะครับเป็น เก้า คูณ สิบ ยกกำลังลบ หก นี่คือความเข้มข้นของ H บวกครับ ความเข้มข้นของ H บวก ทีนี้เราต้องการจะหาค่า pH ครับ pH เท่ากับลบล็อกความเข้มข้นของ H บวกครับ ก็แทนค่าลงไปเนาะ ลบล็อกคูณความเข้มข้นก็คือ เก้า คูณ สิบ ยกกำลังลบ หก ครับ เก้า คูณ สิบ ยกกำลังลบ หก คำตอบที่ได้คือ ห้าจุดศูนย์สี่หก นะครับ pH เท่ากับ ห้าจุดศูนย์สี่หก นะครับ ซึ่งไปเปรียบเทียบนะครับกับความเข้มข้นนะครับ แล้วก็ pH ของสารละลายบัฟเฟอร์ก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนที่เราจะเติมกรดเติมเบสลงไปนะครับ ก็พบว่า pH ก็เป็นค่านี้เหมือนกันนะครับ แสดงว่าถ้าเกิดว่าเติมเบสลงไปนะครับ ถ้าเติมเบสลงไปเนาะ ในกรณีนี้ก็คือเติมเบสลงไปที่มีความเข้มข้น หนึ่ง โมลาร์ปริมาตร หนึ่ง มิลลิลิตร ซึ่งน้อยมากนะครับ ก็จะไม่มีผลต่อค่า pH หรือว่ามีผลต่อค่า pH น้อยมากนะครับ ซึ่งตัวเลขที่แตกต่างอาจจะเป็นตัวเลขที่หลังจากนี้ไปนะครับ ก็คือทศนิยมที่เรากดเครื่องคิดเลขได้เนี่ยที่มันเป็นตำแหน่งหลังๆนะครับ นี่ก็คือโจทย์ในการคำนวณเรื่องสารละลายบัฟเฟอร์นะครับ อาจจะต้องใช้ความรู้แล้วก็ความเข้าใจหลากหลาย ก็อยากจะขอเป็นกำลังใจกับทุกคนนะครับที่ค่อยๆนะครับ ค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆดูไปนะครับทีละนิดนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ